นี่คือเหตุการณ์สุดแปลกจากทั่วโลกที่ไม่มีใครรู้ว่าเกิดขึ้นได้ยังไง ตั้งแต่ก้อนเมฆที่ร่วงหล่นสู่พื้นดิน ไปจนถึงฝนประหลาดที่มีแมงมุมตกลงมาแทนหยดน้ำ ซึ่งแต่ละเหตุการณ์นั้นจะแปลกขนาดไหน กดไลค์แล้วไปดูกัน ฝูงนกดิ่งพสุธา footage ประหลาดนี้ถูกบันทึกเอาไว้ที่ประเทศเม็กซิโก และมันทำให้ผู้คนที่ได้เห็นถึงกับงุนงงไปตามๆกัน ตอนแรกเราจะเห็นฝูงนก Yellowhead Blackbird กำลังบินเป็นฝูงอยู่บนท้องฟ้า เป็นภาพที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องปกติทั่วไป แต่กลับพลิกผันอย่างคาดไม่ถึง เมื่ออยู่ดีๆ นกนับร้อยตัวก็ตกฮวบลงสู่พื้นราวกับมีแรงลึกลับที่มองไม่เห็น ดึงมันลงมาในพริบตา บางส่วนยังพยายามกระพือปีกบินกลับขึ้นไปได้ แต่ก็มีอีกจำนวนมากที่ไม่รอด และก็นอนแน่นิ่งอยู่เบื้องล่าง สิ่งที่น่าพิศวงก็คือ ไม่มีพายุ ไม่มีลมแรง หรือเงื่อนไขทางธรรมชาติใดๆ ที่จะมาอธิบายเหตุการณ์นี้ได้เลย หลายคนตั้งข้อสันนิษฐานว่าบางทีอาจจะมีสารเคมีในอากาศที่ส่งผลกระทบต่อพวกมัน ในขณะที่บางคนกลับมองว่านี่อาจจะเกี่ยวข้องกับบางสิ่งที่ลึกลับยิ่งกว่านั้น บางสิ่งที่เราอาจจะยังอธิบายไม่ได้ จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจน และเหตุการณ์ฝูงนกดิ่งลงพื้นครั้งนั้น ก็ยังคงเป็นปริศนาที่ทำให้ผู้คนทั่วโลกสงสัยไม่หาย ฝันร้ายในชีวิตจริง ย้อนกลับไปในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ขณะที่ครอบครัวหนึ่งกำลังเดินทางไปเที่ยวที่ Cape of the Good Hope ที่แหลม Good Hope ในแอฟริกาใต้ พวกเขาจอดรถไว้ใกล้กับชายหาด ก่อนจะออกไปเดินเล่นขึ้นไปตามหน้าผาเพื่อชมวิวทะเลอันกว้างใหญ่ ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นทริปครอบครัวธรรมดา ที่เต็มไปด้วยความสุขและบรรยากาศสบายๆ แต่เมื่อพวกเขาเดินกลับมาที่รถ สิ่งที่รออยู่กลับกลายเป็นฝันร้ายโดยแท้ รถทั้งคันของพวกเขาถูกยึดครองโดยฝูงสัตว์ประหลาดทะเล รูปร่างประหลาดที่คนท้องถิ่นนั้นเรียกกันว่า Giant Sea Slither สิ่งมีชีวิตยั้วเยี้ยตัวยาวๆ ที่ดูคล้ายกับแมลงเต็มไปด้วยขาเล็กๆหลายสิบขา พวกมันกำลังไต่ยั้วเยี้ยอยู่เต็มไปหมด ทั้งบนเบาะที่จับประตูและแม้กระทั่งกระจกหน้าต่าง จริงอยู่ที่ก่อนหน้านี้ พวกมันถูกพบเห็นอยู่กระจายบนชายหาด แต่ก็ไม่มีใครคาดคิดเลยว่าฝูงสัตว์หน้าตาชวนขนลุกเหล่านี้จะบุกยึดรถทั้งคันราวกับเป็นบ้านของตัวมันเอง อาจจะเพราะว่าภายในรถนั้นอบอุ่น และก็ปลอดภัยกว่าชายหาดที่โล่งกว้างก็เป็นได้ โชคยังดีที่ในที่สุดครอบครัวนี้ก็สามารถเอารถคืนมาได้ แม้จะต้องเสียเวลาขับไล่ และก็ทำความสะอาดอยู่ไม่น้อย และแน่นอนว่ารถคันนั้นต้องล้างกันยกใหญ่หลายรอบกว่าจะกำจัดร่องรอยของการบุกรุกครั้งนี้ไปได้หมด และเรื่องราวสุดสยองนี้ก็กลายเป็นหนึ่งในความทรงจำที่พวกเขานั้นจะไม่มีวันลืมเลย ลำธารน้ำมัน ที่คาบสมุทรอาหรับเป็นดินแดนที่มีน้ำมันสำรองมากที่สุดในโลก และคลิปนี้ก็เป็นหลักฐานที่ชัดเจนเลย ในระหว่างที่กลุ่มนักเดินทางกำลังตะลุยทะเลทรายอาหรับ พวกเขากลับได้เจอกับสิ่งที่น่าตกตะลึง เมื่อลำธารทั้งสายนั้นเต็มไปด้วยน้ำมันดิบไหลรินผ่านผืนทรายราวกับมันเป็นสายน้ำจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการรั่วไหลตามธรรมชาติ หรือเกิดจากสาเหตุอื่นก็ตาม ภาพนี้ทำให้ทุกคนถึงกับอึ้ง พวกเขารีบแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทันทีและจากการค้นพบครั้งนี้ก็ยิ่งทำให้ความมั่งคั่งของภูมิภาคนี้เพิ่มพูนขึ้นไปอีกอย่างไม่ต้องสงสัยเลย เมฆร่วงจากฟ้า ในป่าแห่งหนึ่ง กลุ่มชายหนุ่มได้เจอกับสิ่งแปลกประหลาดที่ทำให้พวกเขาต้องหยุดยืนมองด้วยความทึ่ง เมฆฟูขาวเหมือนกับก้อนสำลีกำลังลอยเอื่อยๆอยู่ในระดับพื้นดินท่ามกลางต้นไม้รอบตัวพวกเขาราวกับท้องฟ้านั้นได้ลดตัวลงมาอยู่ใกล้แค่เอื้อม หนึ่งในพวกเขานั้นได้ลองยื่นมือออกไป พยายามจะคว้าก้อนเมฆที่อยู่ตรงหน้าเอาไว้ แต่แน่นอนว่ามันไม่สามารถจับต้องได้จริงๆ ทำได้เพียงแค่ยืนดูเมฆลอยพลิ้วไปตามอากาศอย่างเบาบางภาพที่เห็นนั้นดูแตกต่างจากหมอกธรรมดา เพราะมันมีลักษณะเป็นก้อนกลมพอง ดูคล้ายกับเมฆที่อยู่บนท้องฟ้ามากกว่าหมอกที่เราคุ้นเคย สิ่งที่ทำให้เราทุกคนนั้นสงสัยก็คือ ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง บางทีอาจจะเป็นเพราะอากาศที่เย็นจัดปะทะกับอากาศอุ่นจนกลั่นตัวออกมา หรืออาจจะมีเงื่อนไขทางธรรมชาติที่หายากกว่านั้นก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นยังไงภาพของเมฆที่เหมือนกับร่วงลงมาสู่พื้นดินแบบนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่ลึกลับที่ทำให้เราต้องทึ่งในความมหัศจรรย์ของธรรมชาติอยู่เสมอ ปริศนากลางขุนเขา ชายคนหนึ่งกำลังเล่นสเก็ตน้ำแข็งอยู่บนพื้นที่สูงกลางภูเขา ห้อมล้อมไปด้วยหิมะขาวโพลนที่ปกคลุมยอดเขา บรรยากาศเงียบสงบ มีเพียงเสียงใบมีดสเก็ตที่เสียดสีกับน้ำแข็งบางจังหวะ แต่แล้วสิ่งประหลาดบางอย่างก็สะดุดเข้าตาเขาพอดี ท่ามกลางยอดเขาที่เต็มไปด้วยหิมะหนา เขากลับเห็นแสงเรืองสว่างวาบอยู่ตรงกลาง เป็นแสงที่ไม่เหมือนกับแสงแดด ไม่ใช่การสะท้อนจากพื้นน้ำแข็ง และชัดเจนเลยว่ามันแตกต่างจากแสงทั่วไป ด้วยความสงสัยเขารีบหยิบกล้องขึ้นมาบันทึกภาพเอาไว้ และไม่นานหลังจากนั้นก็อัปโหลดคลิปวิดีโอขึ้นไปบนอินเทอร์เน็ต เพื่อจะถามความคิดเห็นของผู้คนทั่วโลก ผลลัพธ์ก็คือเกิดการถกเถียงกันอย่างกว้างขวาง บางคนก็เชื่อว่านี่อาจจะเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติของแสงที่หายากและก็น่าทึ่ง ในขณะที่อีกหลายคนก็มองว่ามันอาจจะไม่ใช่เพียงแค่นั้น แต่น่าจะเป็นประตูหรือทางเชื่อมไปสู่อีกมิติหนึ่ง จนถึงตอนนี้ปริศนาแห่งแสงบนภูเขาก็ยังคงไร้คำตอบที่แน่ชัด แล้วทุกคนล่ะครับ คิดว่ามันคืออะไรกันแน่ ศึกลิงชุลมุน ในลพบุรีนั้น ลิงมักจะถือสิทธิ์เหนือถนนและก็พื้นที่สาธารณะ จนหลายแห่งกลายเป็นเหมือนกับสนามเด็กเล่นของพวกมัน แต่มีอยู่ครั้งหนึ่ง เหตุการณ์กลับบานปลายจนกลายเป็นความโกลาหลครั้งใหญ่ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงโควิดที่เมืองลพบุรี เมื่อลิงจำนวนนับร้อยนับพันตัวปะทะกันกลางถนน และสาเหตุของความวุ่นวายครั้งนั้น ก็คือถ้วยโยเกิร์ตเพียงถ้วยเดียว ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ ลิงในเมืองนั้นคุ้นชินกับการได้รับอาหารจากนักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นขนม ผลไม้ หรือของกินเล่นต่างๆ แต่เมื่อการท่องเที่ยวหยุดชะงักเพราะโควิด แหล่งอาหารหลักของพวกมันก็หายไปแทบจะทันที ทำให้ทุกชิ้นอาหารที่เหลืออยู่กลายเป็นสิ่งล้ำค่า และก็พร้อมจุดชนวนให้เกิดการแย่งชิงได้ทุกเมื่อ ในวันนั้น ลิงสองกลุ่มใหญ่เปิดศึกแย่งชิงโยเกิร์ตถ้วยเดียว เสียงร้องที่ดังสนั่น พร้อมกับภาพของลิงที่วิ่งกรูเข้าใส่กันเต็มถนน บรรยากาศสุดจะวุ่นวายเหมือนกับฉากต่อสู้ในหนัง แออัดจนผู้คนแถวนั้นถึงกับต้องหลบหนีไปตั้งหลัก เหตุการณ์กินเวลาอยู่หลายนาที ก่อนที่ฝูงลิงจะสลายตัวไป ทิ้งไว้เพียงภาพความโกลาหลที่ยากจะลืมเลือน เหตุการณ์นี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่สะท้อนให้เห็นว่าเมื่อความสมดุลของธรรมชาติถูกรบกวน แม้แต่สิ่งเล็กๆ อย่างอาหารหนึ่งถ้วย ก็เพียงพอแล้วที่จะเปลี่ยนความสงบให้กลายเป็นสนามรบได้อย่างไม่น่าเชื่อ
โอ้โหโอ้โหหนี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 
ภูเขาไฟโคลน ภาพแปลกตานี้ถูกบันทึกไว้ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทาบินไวลด์ไลฟ์รีเซิร์ฟที่เมืองลาฮัดดาตู รัฐซาบะ และสิ่งที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือภูเขาไฟโคลนที่กำลังปะทุอยู่จริงๆ ภาพตรงหน้าเผยให้เห็นโคลนสีเทาเข้มที่หนืดข้น เดือดปุดๆ และพวยพุ่งออกมาอย่างต่อเนื่อง ราวกับมันเป็นการทดลองวิทยาศาสตร์ที่มีอยู่จริงตรงหน้ามันอาจจะไม่ได้มีเปลวไฟหรือหินร้อนระอุพุ่งออกมาเหมือนกับภูเขาไฟทั่วไปที่เราคุ้นเคย แต่เชื่อเถอะครับว่าพลังงานและความรุนแรงที่มันปลดปล่อยออกมานั้นก็ไม่ได้ต่างกันเลยแม้แต่น้อย ภูเขาไฟโคลนแบบนี้เกิดขึ้นเมื่อก๊าซใต้ดินสะสมแรงดันจนเอาโคลนจำนวนมากมหาศาลขึ้นมาสู่ผิวดิน เกิดเป็นภาพที่ทั้งแปลกและก็น่าทึ่ง และสิ่งที่เห็นตรงหน้านั้นก็คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดว่าโลกของเรายังซ่อนปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่คาดไม่ถึงเอาไว้มากมายต้องบอกเลยนะครับว่านี่เป็นภาพที่ทั้งน่าสนใจ และก็ชวนให้ขนลุกไปพร้อมกันเลยทีเดียว ประตูมิติ ปรากฏการณ์แสงที่สวยงามและหายากนี้เรียกกันว่า Sun Candle หรือเทียนแสงอาทิตย์ และบอกเลยว่ามันดูน่าหลงไหลพอๆกับชื่อของมันเลย มันเกิดขึ้นเมื่อแสงอาทิตย์สะท้อนกับผลึกน้ำแข็งเล็กๆ ที่ลอยอยู่สูงขึ้นไปในบรรยากาศ ผลึกเหล่านี้สะท้อนแสงในลักษณะที่ทำให้เกิดลำแสงขนาดใหญ่ สว่างไสวดูคล้ายกับประตูมิติอย่างน่าเหลือเชื่อ จะเรียกว่ามันเป็นประตูไปสู่อีกโลกหนึ่งก็ว่าได้ หรือจะมองว่าเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาทางแสงที่ธรรมชาตินั้นสร้างขึ้นมาก็แล้วแต่แต่ที่แน่ๆ มันเป็นภาพที่งดงามจับใจที่คุณไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่ๆ ฝนแมงมุม ที่ประเทศบราซิลเกิดเหตุการณ์สุดประหลาดที่ทำให้ชาวบ้านถึงกับผวาและรีบเก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน ในวันนั้นเป็นวันที่ดูเหมือนจะปกติธรรมดา แต่แล้วจู่ๆท้องฟ้ากลับเต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดเมื่อแมงมุมนับร้อยนับพันตัวกำลังร่วงลงมาจากฟ้าราวกับว่าฝนกำลังตก แต่แทนที่จะเป็นหยดน้ำมันกลับเป็นฝูงแมงมุมแทน คลิปวิดีโอที่ถูกบันทึกเอาไว้ได้สร้างความตื่นตระหนกไปทั่วทั้งโลกออนไลน์ หลายคนไม่เชื่อสายตาของตัวเอง มันดูเกินจริงเกินกว่าจะเป็นไปได้ จนบางคนถึงกับคิดว่ามันเป็นความผิดพลาดของกล้อง หรืออาจจะเป็นปรากฏการณ์ลึกลับบางอย่างที่ไม่อาจอธิบายได้แต่ความจริงก็คือเหตุการณ์ที่เห็นทั้งหมดนั้นเป็นของจริง แมงมุมเหล่านี้ได้ถักใยบางเฉียบจำนวนมหาศาลจนแทบมองไม่เห็น และเมื่อแสงอาทิตย์สะท้อนลงบนใยเหล่านั้น ก็ทำให้ภาพที่เห็นนั้นดูราวกับว่าพวกมันกำลังลอยอยู่กลางอากาศ ก่อนจะค่อยๆร่วงลงมาเหมือนกับสายฝน ถึงแม้ภาพที่เห็นจะดูน่าขนลุกและทำให้หลายคนใจหาย แต่แท้จริงแล้วนี่ก็คือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่แปลกประหลาดและก็หายากเพียงเท่านั้นเอง ฝูงตั๊กแตนบุก ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบเก้า ตอนนั้นทางตอนใต้ของประเทศรัสเซียต้องเผชิญกับปัญหาแมลงครั้งใหญ่ และต้องบอกเลยว่ามันใหญ่มากจริงๆ เมื่อฝูงตั๊กแตนจำนวนนับไม่ถ้วนเคลื่อนตัวเข้ามาราวกับพายุทะเลทราย ก่อนจะพุ่งตรงไปยังพื้นที่เกษตรกรรมโดยไม่รีรอ พวกมันลงมือกัดกินทุกอย่างที่ขวางหน้า ทั้งพืชผลในนา ทุ่งหญ้าไปจนถึงไร่นาที่เต็มไปด้วยพืชพันธุ์อาหาร เหลือเพียงร่องรอยความเสียหายไว้เบื้องหลัง ชาวนาในพื้นที่พยายามหาทุกวิธีเพื่อหยุดยั้ง พวกเขากางตาข่ายขนาดใหญ่ หวังจะกันฝูงตั๊กแตนได้ และยังฉีดพ่นสารเคมีกำจัดแมลงนับไม่ถ้วน แต่ว่าไม่ว่าจะทำอะไร ผลลัพธ์ก็ยังคงเหมือนเดิม ฝูงตั๊กแตนยังคงบินกรูกันเข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อน ราวกับว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ของพวกมัน ท้ายที่สุด ฝูงแมลงจำนวนมหาศาลได้สร้างผลกระทบเป็นวงกว้าง ทิ้งให้ผู้คนต้องดิ้นรนปกป้องผลผลิตที่เหลืออยู่เพียงเล็กน้อย บรรยากาศเต็มไปด้วยความโกลาหล สับสน และก็สิ้นหวังอยู่พักใหญ่ แต่ในที่สุดเมื่อเวลาผ่านไป ฝูงตั๊กแตนก็สลายตัวและสงบลง ทิ้งไว้เพียงความทรงจำถึงหายนะทางธรรมชาติที่ไม่มีใครอยากเจออีกซ้ำสอง รอยแยกแผ่นดินไหว เหตุการณ์นี้บันทึกได้จากประเทศญี่ปุ่น เผยให้เห็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ทั้งหายากและก็น่าตกใจ สิ่งนี้มีชื่อเรียกว่าดินเหลว ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหว ดันน้ำใต้ดินให้พุ่งขึ้นมาบนพื้นผิว และภาพที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุด พื้นดินที่ควรจะแข็งแรงมั่นคง กลับกลายเป็นเหมือนกับโคลนเหลวๆ ขยับไหวและก็ไม่มั่นคงเลย ราวกับว่าแผ่นดินกำลังสูญเสียความแข็งแกร่งของมันไปต่อหน้าต่อตา มันดูน่าทึ่งก็จริง แต่ขณะเดียวกันมันก็สร้างความรู้สึกไม่สบายใจ เพราะสิ่งที่เรายืนอยู่กลับแปลเปลี่ยนเป็นพื้นดินที่ไม่ต่างจากบ่อน้ำหนืดๆที่พร้อมจะกลืนทุกอย่างลงไปได้ทุกเมื่อ มันเป็นเครื่องเตือนใจว่าแม้แต่สิ่งที่เราคิดว่าแข็งแกร่งที่สุดอย่างพื้นดิน ก็อาจจะยังสั่นคลอนและก็เปลี่ยนแปลงได้ภายในเสี้ยววินาที ภาพปรากฏการณ์นี้จึงทั้งน่าหวาดหวั่นและก็น่าทึ่งในเวลาเดียวกัน และทั้งหมดนี้ก็คือเหตุการณ์สุดแปลกจากทั่วโลกที่ไม่มีใครรู้ว่าเกิดขึ้นได้ยังไง ซึ่งถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ